สวัสดีครับ วันนี้พาชมเจ้า Isuzu TFR มังกรทองนะครับ ปี 2539 หรือว่าหน้าหนูนะครับ SLX กระจกไฟฟ้าตัวนี้นะครับ ยอดนิยมนะครับ ที่สุดในตระกูลมังกรทองนะครับ ท็อปที่สุด สุดจะท็อปนะครับมาเริ่มจากตัวรถภายในกันเลยนะครับนี่แผงประตูภายในด้านขวานะครับ ยังสวยเดิมอยู่นะครับพวงมาลัยแน่นๆนะครับคอนโซลก็สวยนะครับเบาะภายในไม่มีขาดนะครับกำมะหยี่ไม่มีขาดเลยนะครับ จะมีตรงนี้ที่เป็นรอยปะนะครับก็คือเจ้าของเก่าเย็บไว้นะครับ ก็คือรักษาดีนะครับเนาะเบาะแคบก็มีครบ ไฟหลังคายังติดนะครับติดอยู่นะครับ มันมีปรับได้3โหมด <laughs> บังแดดก็มีครบนะครับ คันนี้ก็เลขไมล์อยู่ที่ 267,951 โลนะครับ เครื่องเพชรสตาร์ทติดง่ายนะครับ แอร์เย็นฉ่ำแล้วก็วิทยุเปิดติดนะครับ
ข่าวฮอตเกาะติดความเคลื่อนไหวในวงการบันเทิงแบบรู้ลึกรู้จริงได้ตลอดทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ในรายวันบันเทิงกับดิฉันนีนี่ยอ
ดังอยู่นะครับ ดังนะครับ นาฬิกาใช้ได้ นะครับ กระจกไฟฟ้าข้างซ้าย
และมาสรุปข่าวบันเทิงในรอบสัปดาห์
นะครับ
ทุกเย็นวันศุกร์6โมงเย็นในบันเทิงสุดสัปดาห์กับนีนี่ยอและนิวหนู
นี่นะครับข้างซ้ายปรับได้ ข้างขวา ปรับได้
ที่นี่ Good Time 88.5
นะครับ ตอกสันตะเข็บสวยนะครับ
สดทุกเช้าส่งตรงจากช่อง 7 HD ให้คุณได้อัปเดตข่าวใหม่
มาดูรอบๆคันกันนะ ครับผมสีสันรอบๆคันก็ 90% นะครับ สวยๆ บางๆนะครับ ไม่หนา นี่นะครับ บางๆ ไม่หนานะครับ ติดฟิล์มมาให้ใหม่แล้วนะครับ สวยๆเลยระบบไฟติดนะครับแล้วแม็กขอบ 14 นะครับ เดิมๆโรงงานยางดีนะครับฝาครอบอยู่ครบบังฝุ่นอยู่ครบทั้ง4ล้อนะครับภาษีเป็น 11 เมษายน 2567 นะครับเพิ่งขาดไปหลังคาสวยนะครับด้านซ้ายนะครับตะเข็บซอกสันดีเลยนะครับสวยๆเลยนะครับคันนี้เดิมๆนะครับเบาะภายในดีหมดเลยนะครับกระจกไฟฟ้าปรับข้างซ้ายได้นะครับนี่นะครับขึ้นลงได้ปกตินะครับ ตะเข็บกาวสวยนะครับ โอเคมีครบนะครับ มีที่หัวเก๋งและที่กระบะเลยนะครับ ซอกสันในกระบะสวยนะครับ เม็ดอาร์คอยู่ครบ ร้อนสวยนะครับ นี่นะครับผม นะครับ ช่วงล่างดีนะครับ มา ดูหัวเครื่องกันต่อเลยครับผม ไฮไลท์คันหน้าเลยนะครับ เดิมๆนะครับ ห้องเครื่องเดิมๆนะครับ กันร้อนเดิมนะครับสติ๊กเกอร์เดิมฝากระโปรงเดิมนะครับ ซอกสันตะเข็บสวย สติ๊กเกอร์กล่องฟิวมีนะครับ เม็ดอาร์คคันหน้าชัดๆเลยนะครับ เจนหมุดดำ เพจเดิมนะครับ สติ๊กเกอร์หม้อน้ำยังอยู่นะครับ เม็ดอาร์คชัดทุกเม็ดนะครับ นี่ครับกาวเดิมอยู่เลยนะครับ ซอกกาวสวยนะครับ เครื่องนิ่งๆนะครับ ว่าไม่อายนะครับ นะครับ น้ำนิ่งๆนะครับ นะครับ ความร้อนนิ่งๆนะครับ เครื่องนิ่งๆนะครับท่านใดสนใจนะครับ Facebook เดี่ยวเชียงใหม่นะครับ 0891818808 นะครับติดต่อสอบถามเข้าได้นะครับ ขั้วแบตเตอรี่นะครับ ก็ยังเป็นของเดิมอยู่นะครับ นะครับ ที่เห็นก็ยังเป็นเดิมๆโรงงานอยู่นะครับเป็นขั้วตะกั่วนั่นนะครับ เนี่ยนะครับ เดิมจากโรงงานนะครับ จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ ก็ยังไม่ได้เปลี่ยนขั้วเลยนะครับ <laughs> คอมแอร์ก็เป็นของอีซูซุ นะครับเดิม แต่ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ กับราคา 119,000 บาทนะครับ เดี่ยวเชียงใหม่นะครับผม สวัสดีครับ